ตัวร้ายสายลับตอนที่ 33 ลันอยู่ที่บริษัทกับพ่อทั้งวัน โดยที่โรแวนไม่ได้ติดต่อมาหาเขาเลย เขาคงอยู่ปลอบใจกันละมั้ง ลันได้แต่คิดและนึกไปแบบนั้น เพราะตั้งแต่วันนั้นเขาเห็นแววตาของปีกุลแล้ว มันก็ดูน่าสงสารจริงๆ เขาคงรักกันมากนั่นแหละ ไม่อยู่ปลอบใจกันแล้วจะทำอะไรได้ พอตกเย็นลันกลับมาถึงที่บ้าน เมื่อเขากำจัดนาวินและลูกชายได้ คนต่อไปก็คือมาร์ติน แต่คนที่เขาอยากกำจัดมากที่สุดก็คือวิคัตกับพฤกษ์ไม่รู้ว่าสองคนนั่นจะร่วมมือกัน พฤกษ์ที่เป็นหัวหน้าจะมีส่วนรู้เห็นหรือเปล่า ซึ่งข้อนี้ลันก็ยังหาข้อพิสูจน์อะไรไม่ได้ แต่ที่รู้ๆพวกเขารู้จักกัน ลันรู้ดีว่าเตมันรู้ความเคลื่อนไหวของเขา และรู้ด้วยว่าเขาทำอะไรบ้าง เวลาอยู่ที่บ้านหลังนี้ ดังนั้นในการลักลอบออกจากบ้านในยามค่ำคืนก็ต้องระวังเป็นอย่างมาก ไม่ให้เตมันรู้ ส่วนเรื่องพี่ชายนั่นเหรอ ข้ามไปได้เลย สองคนนี่ไม่ค่อยจะอยู่บ้าน ไม่รู้เป็นอะไรกัน เขาแอบออกมาจากบ้านโดยที่เจมันไม่รู้ นี่เป็นครั้งแรก จากนั้นก็เดินมาเรื่อยๆ พอห่างจากบ้านพอสมควร ลันก็เห็นว่ามีคนนั่งดื่มข้างๆรถมอเตอร์ไซค์ เขาจึงอยากได้มันเสนอเงินจำนวนหนึ่งเพื่อแลกกับรถ ดูเหมือนว่าหมอนั่นเมื่อเห็นเงินก็ตาโต ยอมยกรถให้กับเขา เขาขับรถมาเรื่อยๆ เพื่อมาที่บ้านของมาร์ติน จอดทางห่างบ้านมาร์ตินอยู่พอสมควร จากนั้นก็เดินด้วยเท้า รู้ดีว่าบ้านของมาร์ตินมีจุดบอดตรงไหนบ้าง จึงแอบปีนเข้าไป แต่ค่อนข้างจะลำบากนิดนึง เพราะตัวของเขาไม่ได้สูงเหมือนแต่ก่อนอีกแล้ว จากนั้นเมื่อเขาเข้าไปในบ้าน สิ่งเดียวที่เขาต้องไปก็คือห้องของมาร์ติน เขารู้ว่าเวลานี้มาร์ตินคงยังไม่กลับบ้านอย่างแน่นอน พอเข้าไปในห้องของมาร์ตินได้แล้ว เพราะเขาเคยอยู่ที่มีมาตั้งนาน ไม่ยากที่เขาจะเข้ามา และหมุนตู้เซฟของมาร์ติน ครั้งหนึ่งเขาเคยได้รายชื่อจำนวนพรรคพวกของมาร์ตินไปแล้ว มันต้องมีอะไรบ้างแหละที่อยู่ในเซฟนี่ พอเปิดออกแล้วมันกลับไม่มี มีแค่เงินกับทองและเครื่องเพชร ไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการ ทำให้เขาต้องปิดมันลง และนั่งลงแบบเครียดๆ เฮ้ย แล้วจะไปหาที่ไหนเนี่ย ในเซฟก็ไม่มี หรือในลิ้นชัก เมื่อคิดได้ดังนั้น เขาจึงรีบเปิดหาทุกซอกทุกมุม แต่มันกลับไม่เจอ ไม่มีหลักฐานอะไรเลยสักชิ้นเดียว หมอนั่นมันคงระวังตั้งแต่ตอนนั้นแน่ เฮ้ย มันทำให้เขา นั่งลงช้าๆบอกเลยว่าตอนที่นั่งลงมือกับปัดไปโดน กับรูปที่ตั้งอยู่เกือบจะหล่นดีนะว่าลันรับไปได้ และมองบุคคลที่อยู่ในภาพ หนึ่งในนั้นก็เป็นมาร์ติน มีผู้หญิงคนหนึ่งที่หน้าคล้ายกับมาร์ติน และเด็กผู้ชาย ที่ยืนหน้าบึ้กบึ้งอยู่คนหนึ่ง ซึ่ง ลันก็เดาได้ว่าคนนั้นคงจะเป็นโรแวน เขามองดูแล้วก็ได้แต่ รู้สึกแปลกๆและวางรูปนั้นลงก่อนที่จะทรุดตัวนั่ง ไม่รู้ว่าจะไปหาหลักฐานที่ไหนในห้องใหญ่แห่งนี้หาแทบทุกซอกทุกมุมแล้ว ในระหว่างที่เขาคิดไปด้วยหลังของเขาก็พบว่า กำแพงที่เขาพิงอยู่มันนูนๆขึ้นมา เขาจึงใช้หลังมือเคาะๆมีเสียงโป่งๆเหมือนมีของอยู่ข้างใน เขาจึงโยกปรากฏว่ามันหลุดออกมาได้พอเขาดึงออกมาเท่านั้นมองเข้าไปข้างใน มี กล่องเหล็กอยู่ข้างในเขาจึงดึงมันออกมากล่องเล็กนิดเดียวเมื่อเขาเปิดดูออกดูแล้ว มันมีเอกสารสำคัญหลายๆอย่างอยู่ในนั้น เป็นหลักฐานที่เอาผิดมาร์ตินได้ มันทำให้เขาดีใจมาก และ ใช้กล่องนั้นวางลงบนผ้าม้วนๆและผูกเข้าที่เอว จากนั้นก็หาผ้ามาปิดหน้าปิดตาเอาไว้ เพราะคราวนี้ออกไปก็ไม่แน่ว่าอาจจะเจอใคร ในระหว่างที่เขาออกมาจากห้องรู้สึกว่า พอเขาปิดประตูเท่านั้นอยู่ๆสัญญาณเตือนภัยมันก็ดังขึ้นเกิดอะไรขึ้น หรือว่า พวกนั้นจะเห็นเราตั้งแต่เข้าไปแล้ว ไม่ถ้ามันเห็นไปแล้วเราจะเจอหลักฐานได้ไง ลันไม่มีเวลาคิดอะไรมากมายคิดได้แค่นั้นก็รีบวิ่งทันที เมื่อคนจำนวนหนึ่ง ขวางทางเอาไว้ซึ่งลันเองก็ไม่คิดว่าพวกนั้นจะรู้ตัวเร็ว พวกนี้คงจะระวังตัวอย่างมากตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ลันเพียงคนเดียวไม่สามารถสู้จำนวนคนที่เยอะของมาร์ตินได้จนให้เขาเพลี่ยงพล้ำ ถูกจับ นั่งคุกเข่าตรงหน้า ใบหน้าของเขาบวมช้ำแต่ดีที่ว่าใบหน้าของเขา มีผ้าปิดอยู่ทำให้ไม่รู้ว่า เขาเป็นใครกันแน่ มาร์ตินที่กลับบ้านมาพอดี เห็นแล้วว่ามีคนลักลอบเข้ามาในบ้านเขาโมโหมากพอรู้ว่ามีของสำคัญอยู่ในห้องของเขา แล้วเพิ่งจะรู้ตอนนี้ว่าของพวกนั้นถูกลันพบแล้ว แกต้องการอะไร แกได้อะไรไปมั่ง เอามาให้ฉัน ลันไม่ตอบพร้อมกับมองมันด้วยสายตาที่อาฆาต และไม่ยอมให้เด็ดขาด เขาผูกมันไว้กับตัวถ้ามันไม่เข้ามา มันก็ไม่มีทางที่จะได้ไปและเขาก็ไม่ให้มันได้เป็นไปง่ายๆอย่างแน่นอน ลันได้แต่คิดในใจถึงแม้ตอนนี้แขนของเขาจะถูกจับทั้งสองข้าง ตัวของเขานั่งคุกเข่าลงกับพื้น มาร์ตินยืนอยู่เหนือเขา เปิดหน้ามันฉันอยากจะรู้นะว่ามันเป็นใคร ยังไม่ทันที่มาร์ตินจะเปิดหน้าของลัน โลแวนก็เดินเข้ามาพอดี เกิดอะไรขึ้นครับคุณอา มีคนลอบเข้ามาเนี่ย ฉันจับได้แล้ว ยังไม่รู้เลยว่ามันได้อะไรไปมั่ง เหรอครับ แล้วนี่แกมาได้ยังไง ก็ผมจะมาช่วยคุณอาทำงานนี่ครับ ก็เลยต้องมาดูไว้ก่อน ผมว่าเดี๋ยวผมจัดการให้ก็ได้ครับ อาไปพักเถอะ เออ ก็ดีเหมือนกัน ฉันจะไปดูด้วยว่าอะไรของฉันหายไปมั่ง มาร์ตินพูดพร้อมกับเดินออกไปกับลูกน้องของตัวเอง ตอนนี้ ก็เหลือแต่ลัน ที่ถูกปล่อยตัวทิ้งลงล้มลงอย่างหมดสภาพนอนอยู่ที่พื้น โลแวนยืนอยู่เหนือร่างของเขา มองมาด้วยสายตาที่เย็นชา ซึ่งลันเองไม่รู้ว่า เขา จะเปิดหน้า ถ้าเปิดหน้าเขาต้องรู้แน่ๆ แล้วเขา จะทำอะไรอีกบ้าง ลันรู้สึกกังวลใจแต่ไม่ได้กลัวตาย เพียงแต่ว่าหลักฐานที่ได้มา มันจะเสียเปล่า และเอาผิดไอ้พวกนี้ไม่ได้ ต้องถูกกลับคืนไปส่งให้กับมาร์ตินอีกเป็นแน่ แต่มันโชคดีว่าตอนนี้มาร์ตินยังไม่พบมันว่าอยู่กับเขา แต่ก็ไม่ช้าหรอก มาร์ตินต้องรู้ตัว จับมันลุกขึ้น และตามมาที่รถ โลแวนเอ่ยขึ้นเสียงเหี้ยมเกรียม ก่อนที่เขาจะเดินนำหน้าไปที่รถ ตั้นถูกหิ้วขึ้นมาบนรถ โยนแบบไม่ปานีปาใสเข้ามาในรถตู้ และนอนอยู่ แทบเท้าของโลแวน โลแวนเหลือบมอง พร้อมกับดึงผ้าที่ปิดหน้าออก เขาถึงกับผยะเล็กน้อย ก่อนที่จะยิ้มออกมา ยิ้มของเขา มันไม่ได้เหมือนตั้งแต่ก่อนอีกแล้ว จากนั้นโลแวนก็กระชากคอเสื้อของลันขึ้นมา มาทำอะไรที่นี่ ทำไมถึงทำอย่างนี้ ปล่อย ปล่อยฉัน จะทำอะไรฉันก็เชิญ ให้มันได้อย่างนี้สิ ถ้าฉันไม่มาเจอจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม มันก็เรื่องของฉัน ไม่ต้องมายุ่ง อยากจะฆ่าจะแกล้งอะไรก็เชิญ ลันพูดพร้อมกับตวัดหน้าไปทางอื่น โลแวนมองใบหน้าที่เขียวช้ำ นี่ลันคงโดนมาไม่น้อย ถ้าเขาไม่มาเจอจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ป่านนี้ลันคงไม่มีลมหายใจแล้ว มาร์ตินคงไม่ปล่อยเอาไว้แน่ แล้วเขาก็ไม่รู้ว่า ลันต้องการอะไรที่บ้านหลังนี้ เอาล่ะ ได้อะไรมา ส่งมาให้ฉัน ไม่มี ไม่มีอะไรทั้งนั้น อย่าให้ต้องค้นตัว โลแวนพูดด้วยเสียงเหี้ยมเกรียม ไม่มีอีกแล้ว สายตาที่ห่วงหาอะไร มันทำให้ลันนึกน้อยใจขึ้นมา หมอนี่คงเหมือนกับมาร์ตินผู้เป็นอาแน่ๆ ก็บอกไม่มีไง มาร์ตินดึงร่างของ ลันขึ้นมาบนตัก พร้อมกับค้นเนื้อตัว มาสะดุดกับ ผ้าที่คาดเอวเอาไว้ เขาจึงแกะมาออก ลันจึงยื้อแย่งและดิ้นรนอย่างสุดฤทธิ์ แต่ก็ถูกโรแวนแย่งไปได้ ไอ้สิ่งนี้ใช่ไหมที่เอามา ไม่ ไม่ได้นะ นายจำมันไปไม่ได้ ต้องได้สิ อยากตายมากหรือไงถึงทำอย่างนี้ มันเรื่องของฉัน ปล่อยฉัน นายฆ่าฉันจะดีกว่า อย่าเอาของพวกนั้นไปจากฉัน จากนั้นเขาก็ผลักร่างของลันไปยังอีกเบาะหนึ่ง ก่อนที่จะส่ง กล่องใบนั้นมาให้กับโมอา โมอาปิดรถ ก่อนที่จะเดินย้อนกลับไปที่บ้าน ส่วนโรแวนก็บอกให้คนขับรถขับรถออกมาอย่างรวดเร็ว โดยที่ไม่รอโมอาเลย ลันรู้สึกโมโหมาก และพยายามที่จะลงจากรถให้ได้ แต่ถูกโรแวนจับมัดเอาไว้ อยู่เฉยๆ ถ้าไม่อยากเจ็บตัว จะฆ่าฉันเหรอ อยากจะฆ่าก็ฆ่าเลยสิ หรือว่าจะไปหาทำเลเหมาะๆ ตรงไหนมันก็เหมือนกันนั่นแหละ อยากทำอะไรก็เชิญ จากนั้นลันก็ไม่พูดอะไรต่อ เช่นเดียวกับโรแวน เขารู้สึกหงุดหงิดมาก เมื่อมาเจอลันในสถานการณ์แบบนี้ และไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ด้วย เขาพาลันมาที่สโมสรเพื่อทำแผล ลันเองก็ดูเหมือนจะไม่ยอมโดยง่าย ทำราวกับว่าเขาจะฆ่าจะแกล้งอะไรแบบนั้น เขาไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นซะหน่อย แต่ทำไมลัน ถึงได้มองเขาเป็นแบบนี้ไปได้ ไม่มีสักครั้งที่เขาจะคิดร้ายกับลัน เมื่อทำแผลเสร็จ โรแวนก็คิดจะไปส่งลันที่บ้าน ลันก็ได้แต่เหลือบมอง นายจะทำอะไรกันแน่ เปลี่ยนใจไม่ฆ่าฉัน ทำไมล่ะ ทำไมถึงไม่ฆ่า เฮ้ย ทำไมต้องฆ่าด้วยล่ะ ในเมื่อตาย ตายไปแล้ว อะไรนะ ฉันไม่เข้าใจ ลันงงมาก แต่โรแวนก็ไม่อธิบาย จริงๆแล้วโรแวนนำกล่องนั้นไปคืนให้กับมาร์ติน พร้อมทั้งหาศพ ที่มีรูปร่างคล้ายๆกับอลัน และบอกว่าเขาได้สังหารแล้ว ซึ่งมาร์ตินก็ไว้ใจและเชื่อโรแวนอย่างสนิทใจ เพราะว่าเขาได้ของของเขาคืนแล้ว จึงไม่คิดติดความอะไรอีก และไม่คิดสงสัยว่าบุคคลที่บุกเข้ามาในบ้านคือลัน ลันงงมาก เก็บความสงสัยไว้ตลอดว่าโรแวน แก้สถานการณ์ยังไง พอมาถึงบ้าน ก็บอกเลยว่าคิดหนักมากกว่าเก่า แต่ที่คิดหนักก็คือในตอนเช้านี่แหละ เขาจะแก้ตัวกับพ่อแม่ยังไง ในเมื่อ ใบหน้าก็บวมปูดตั้งขนาดนี้ กลัวเหรอ เรื่องฉัน ที่หลังไม่ต้องมายุ่ง ไม่ต้องมาวุ่นวายกับชีวิตฉันอีก ลันเอ่ยขึ้นตัดความสัมพันธ์กับโรแวน โรแวนยิ้มที่มุมปากเล็กน้อย แววตาของเขาไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ไม่เหมือนเดิมจริงๆ เขามีความสงสัยในตัวลันมากมาย ผิดกับลันที่ตอนนี้เขาไม่ไว้ใจโรแวนอีกแล้ว เมื่อเข้ามาในห้อง เขาก็รู้สึกเสียดาย เสียดายมาก ถึงแม้เขาจะรอดชีวิต แต่หลักฐานสำคัญนั่นเขาเกือบได้มันมาแล้ว เขารู้สึกหงุดหงิดมาก ทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ ส่วนทางด้านอีกมุมหนึ่งของบ้าน ซึ่ง กลับมาก่อนหน้าลันแค่แป๊บเดียว ก็คือห้องของเพทาย เพทายให้มุนออกไปจากห้อง โดยที่ให้โออยู่ตามลำพังเพียงกับเขา มุนรู้สึกแปลกใจขมวดคิ้ว วันนี้เขาหมดเนื้อหมดตัวกะว่าจะมาประจบและอ้อนขอ เกินจากเพทายบ้าง แต่กลับกลายเป็นว่า โอกลับต้องอยู่เป็นเพื่อนของเพทาย ในห้องเพียงวันนี้ มันไม่ใช่เขาอีกแล้ว เขาตึงกับ มองโออย่างไม่พอใจ โอได้แต่ก้มหน้า ก่อนที่มุนจะเดินออกไป ด้วยท่าทางที่หงุดหงิด มานั่งด้วยกันสิ ก็ได้ ความจริงเจ้านายไม่น่าทำอย่างนี้เลยนะครับ พี่มุนคง เสียใจมาก ปกติเจ้านายจะให้พี่มุนอยู่เป็นเพื่อน ก็นั่นมันเมื่อก่อน ตอนนี้มันเหมือนกันที่ไหนเล่า ฉันมีแฟนแล้ว ฉันก็อยากอยู่กับแฟนฉันนะสิ แต่พี่มุนไม่รู้นี่ครับ หรือจะให้เขารู้ อ๋อ ไม่ครับ ไม่ครับ ถ้างั้นคืนนี้ก็นอนที่นี่ ฮะ อะไรนะ อย่ามาทำหน้าอย่างนั้นเลยนะ ฉันไม่ทำอะไรนายหรอกนะ ก็แค่นอน นอนด้วยกัน ฉันอยากเห็นหน้านายในตอนเช้า อยากเห็นแบบนี้ทุกๆวัน อยากเห็นเป็นคนแรก เวลาที่ฉันตื่น พูดแบบนี้มันทำให้โอถึงกับเขิน ในตอนที่เขิน ท้องของโอก็ร้องออกมาจนเสียงดัง โอเป็นคนที่เก่งแกร่งมาก เก่งจริงๆ เขากินได้ตลอด แต่วันนี้เขากินน้อยมาก เพราะเวลาทานอาหาร ก็ทานกับเพทาย มันรู้สึกเขินๆ เลยทานได้น้อย และมันทำให้เขาหิวอยู่ในตอนนี้ หิวหรือไง ครับ โอรู้สึกอายๆ เพทายรู้ดีว่าโอเป็นคนที่กินเยอะมาก กินเก่ง แต่เขาไม่คิดว่า โอจะมาท้องร้องในตอนนี้ ถ้าหิวก็ลงไปหาอะไรทานเถอะ แล้วรีบขึ้นมาล่ะ จะรอ โอยิ้มอย่างอายๆก่อนที่จะเดินออกไปจากห้อง พอออกมาจากห้องก็เจอกับมุนที่ดักอยู่ ทำอะไรอะ ทำอะไรกับเจ้านายอยู่ในห้อง เปล่านี่ครับ เจ้านายแค่อยากให้ช่วยทำงานเท่านั้น แล้วนี่นายไม่ไปไหนหรอ ไม่ไปหรอก แล้วนี่นายจะไปไหน จะไปกินข้าว หาอะไรกินซะหน่อย แล้วก็จะไปเอา นมอุ่นให้เจ้านายด้วย ฉันไปด้วย มุนเดินตามโอมาที่ครัว แล้วโอก็นั่งกินข้าวตามปกติ มุนอาสานำนมขึ้นมาให้กับเพทายเอง ซึ่งโอเองก็ขัดอะไรไม่ได้ นายกินอิ่มแล้วก็ไปพักเถอะ เดี๋ยวที่เหลือฉันจัดการคุณเพทายเองได้ โอพยักหน้าเขารู้สึก เสียใจ บอกเลยว่า ก็เสียใจแล้วแหละ แต่ก็ขัดไม่ได้ มุนเคาะประตูห้อง 2-3 ทีก่อนที่จะเข้าไป เพทายที่หันมายิ้มต้องหุบยิ้มเกือบไม่ทัน เมื่อเห็นว่าเป็นมุน อ้าว แล้วโอล่ะ คือ โอทานข้าวอยู่นะครับ เห็นบอกว่าง่วงด้วย ผมก็เลยให้ไปพักแล้วครับ เหรอ ถ้างั้นฉันจะไปดูซะหน่อย อย่าเลยครับ ป่านนี้โอคงหลับแล้ว แต่เมื่อกี้นายบอกกินข้าวอยู่ คือ นะครับ อย่าไปเลย โอคงเหนื่อยมากนะครับ ผมเห็น โอล้าๆนะครับ อย่างนั้นเหรอ เพทายก็ไม่คิดจะติดใจอะไร โอคงจะเหนื่อยจริงๆ รับใช้เขาทั้งวัน ซึ่งเขาก็อยากอยู่ใกล้ๆโอ เหตุผลที่ทำอย่างนี้ เอาละ อันนั้นของฉันใช่ไหม วางไว้แล้วนายก็ไปเถอะ พักผ่อนเถอะ ฉันก็จะนอนแล้ว เพทายเอ่ยคืน มุนยิ้มก่อนที่จะเดินออกไป โอกลับมาในห้องนอน เขารู้สึก นอนไม่หลับกระสับกระส่าย ยังไงก็ไม่รู้ ตอนนี้เขาเองก็ไม่ต่างจากเพทาย อยากอยู่ใกล้ๆกัน อยากตื่นนอนมาในตอนเช้า เห็นหน้ากันและกันเป็นคนแรก ในระหว่างที่เขากำลังเคลิ้ม ก็รู้สึกว่าเหมือนคนเปิดประตูเข้ามา เขาจึงแกล้งหลับ เสียงฝีเท้าเดินเข้ามาใกล้ เขาอมยิ้ม เขารู้ดีว่าคนที่เข้ามาไม่ใช่ใครที่ไหน คือเพทาย เขาล้มตัวลงนอน หลับแล้วหรอ โอแอบยิ้มเมื่อเพทายพูดนั้นก่อนที่จะพลิกตัวหันหน้ามา หลับแล้ว หลับจริงๆด้วย เพทายพูดพร้อมกับปิดจมูกของโอ แล้วก็ยิ้ม เมื่อเห็นโอมองมาที่เขา หลับตาแป๋วเลย หลับสนิทเลยด้วยแหละ โอพูดโต้ตอบพร้อมกับยิ้ม ทำให้เพทายอดใจไม่ไหวต้องดึงโอเข้ามากอดจนแน่น และสองคน ก็นอนกอดกันจนกระทั่งหลับไป ส่วนอีกฟากหนึ่งของตอนเช้า ตอนนี้ ทั้งคิม ทั้งไลมานมายืนอยู่หน้าคลินิกของโรม คลินิกของโรมปิดสนิทไม่มีวี่แววเลยว่าจะมีคนมาหรืออยู่ข้างใน สองคนนั่นต่างจ้องหน้ากัน มาทำอะไร นายนั่นแหละมาทำอะไร ก็ฉันมาหาด็อกเตอร์โรม แล้วมาหาเขาทำไม แล้วนายล่ะมาทำไม ฉันก็มาหาแฟนของฉันนะสิ แฟนของนายใครกัน ก็ใครนะสิ อ๋อ ไอเด็กตัวดำๆ แกอย่ามาว่าแฟนฉันนะ ไลมาจ้องหน้าของคิม เอาเป็นว่าตอนนี้จะมีศึกใหญ่ๆเกิดอยู่ที่คลินิกของโรมแล้ว แกจะมาตามด็อกเตอร์โรมไปทำไม ทำไม่ดีละสิ มันก็เรื่องของฉัน เอาเป็นว่า แกมาร่วมมือกับฉันดีกว่าไลมาน คิมพูดยิ้มยิ้ม แต่ไลมานกลับไม่สน เพราะรู้ดีว่าใครต้องปกป้องด็อกเตอร์โรม และนั่นมันทำให้ใครของเขาต้องมีอันตรายแน่ ถ้าขืนหมอนี่ไปตอแยกับโรม ไม่ ฉันไม่ร่วมมือกับแกหรอก ตามใจแล้วกัน แล้วนายรู้เหรอว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน ถ้าไม่ร่วมมือกับฉัน เฮ้อ ถ้าแกรู้แกคงไม่มาที่นี่หรอกมั้ง ไลมานพูดพร้อมกับยิ้มเยาะ และมองใบหน้าของคิม ตอนนี้ดูทะมึงทึงโหดจัดเช่นกัน ตอนนี้ยังไม่รู้ต่อไปก็รู้ คิมพูดแล้วก็เดินจากไป มันทำให้ตอนนี้ไลมานเองก็มืดแปดด้าน นี่ใครบอกเขาว่าให้มาที่นี่ แต่กลับมาหนีกันดื้อๆแบบนี้ ดูท่าไม่มีวี่แววว่าใครจะมาด้วยซ้ำ อะไรกันเนี่ย โอ้ย รู้อย่างนี้ ไม่ปล่อยให้กลับมาหรอก กักตัวไว้ก็ดี ถ้าเจอเมื่อไหร่นะ พ่อจะจับล่ามโซ่ ขังเอาไว้ในห้องมืด ไม่ให้เห็นเดือนเห็นตะวัน ดูซิจะเข็ดไหม ฮึเจ้านายครับ จะทำอย่างนั้นกับคุณใครจริงๆเหรอครับ ก็ใช่นะสิ แกเป็นพยานให้ฉันด้วยนะ จากนั้นเขาก็หงุดหงิดมาก จนต้องขึ้นไปนั่งบนรถ บอกเลยว่าเขายังคงรอ รอแล้วก็รอ แต่ไม่มีวี่แววเลย สลาเปลี่ยนคลินิกใหม่ให้กับโรมและใคร ส่วนนั่นเขาก็ปล่อยทิ้งร้างไว้อย่างนั้น ไม่ยอมให้สองคนนี่เสี่ยงมาที่คลินิกนี้อีกแล้ว โรมดูเหมือนจะเห็นด้วย แต่ใครรู้สึกเป็นกังวล เพราะเขาอยากจะติดต่อใครคนหนึ่ง แต่ก็ยังเป็นห่วงโรมอยู่ และได้แต่ทำหน้าเศร้าๆ คิดถึงคุณไลมานเหรอ โรมเหมือนขึ้นยิ้มๆ เปล่าซะหน่อย คุณโรมพูดอะไรแบบนั้นครับ ผมไม่ได้คิดถึงใครซะหน่อย ผมแค่กังวลเรื่องความปลอดภัยของคุณโรมก็เท่านั้นแหละ เนาะพี่สลา ไม่รู้สิ สลาบอกปัด เพราะเขาก็คิดไม่ต่างจากโรมเช่นกัน เพราะคิดว่าตอนนี้ใครคงจะมีใจให้กับไลมานแล้ว